ไปเอาแผนที่มาเดี๋ยวเราจะทำการวางแผนกัน
ได้อ่ะหัวหมูจัน
เนี่ยบอกตรงท่านพี่ ไปแค่สองคนพอนะอย่าเอามันไปด้วย นี่ขนาดยังไม่ออกศึกมันยังพินาศขนาดนี้เลยอ่ะ
การเดินทางนี่เราต้องผ่านแม่น้ำนะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เรามาทางนี้ของเราอยู่นี่ พอเรามาฟังใกล้ๆ เราจะตั้งธงบุกประมาณสัก 4:30
แล้วถ้าเกิดเราตื่นไม่ทัน
เราก็ไม่บุก
อ้าว โหก็ต้องให้ทันดีท่านพี่
ก่อนอื่น
ในระหว่างนั้น
มาดีมาดีก็บอกดี
โอ้ย
กองกำลังควายเนี่ยอย่าเพิ่งเคลื่อน ฮะ
ผมเองให้เขาตบคืนให้เขาตบคืน
อ๋อนี่ท่านเอาไป
ไปครับเพราะว่าเป็นหน่วยกองหนุน
ยกตรงนี้ยกไปปั๊บเนี่ยเราต้องค้านเขา เพราะเราเป็นคนดูแลกองกำลังควาย
อ๋อเหรอ
นี่
ไปกี่วันอะ
ไป7 วัน ขุนจันทร์
กบ ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับศึกครั้งนี้
เขาทำถูกแล้ว
นี่กูคัดค้าน
กบตัวนี้จะคอยส่งสัญญาณว่าถ้าข้าศึกมาเขาจะบอกว่าหลบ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 
อ๋อ
คือให้หลบ
ถ้าเสียงกบร้องแสดงว่าฝนใกล้ตก
ถ้ากบไม่ร้อง
ก็ฝนไม่ตก
ไม่ตกการที่กบจะไปแบบนี้ไม่พรางตัวข้าศึกอาจจะจำได้ พรางตัวกบ
ถูกไหม
ถือว่าดี
ใจหายเลย
4:30หัวหมูจัน ต้องเดินเลาะมาทางเขานี้
เรามีเรือทำไมไม่ไป นั่งเรือไป
อ๋อ
เป็นการลัดอีกทางหนึ่งที่ว่าจะให้ถึงข้าศึกได้ไวที่สุดผิดนะเนี่ยพลาดนะเราเนี่ย
หัวหมูจัน
ต้อง
โดดลงคลองนี้
ฉัน
ดำไปเลย
ดำมาในน้ำเนี่ย
ดำไปน้ำในระหว่างนี้ผมจะเดินทางมาอ้อมฝั่งนี้ ในระหว่างผมเดินทางมาเนี่ย
ตีข้างหลังก่อน
ตีหลังก่อนนี่ยังดำอยู่นะ
หมูจันยัง
ดำน้ำอยู่ดำน้ำอยู่
ระหว่างเดินทางนี่นะ
ใช่ เสร็จแล้วทั้งหมด จะมาพักกันตรงนี้
ใช้เวลา
ชั่วโมงครึ่ง
อ๋อ
หมูจัน
ยังดำน้ำอยู่ ระหว่างนี้เราจะเจอกับภูเขางูเขียว
อ๋อ
เจอภูเขางูเขียวเราก็ต้องย้อนกลับก่อนเพราะมันเป็นทางตัน
ถูกต้อง
โอ้ย
ย้อนกลับมา
เพื่อว่าจะมาให้หัวหมูจันได้ขึ้นจากน้ำ
ยังดำอยู่ยังดำอยู่
โอ้ยกูตายตั้งแต่10 นาทีแรกแล้ว
เสร็จแล้วก็มาหาหมู่จัน
โถหมูจันแล้วเมื่อกี้เดินทางไปเพื่ออะไร
ไปแบบงงไงไปเจอทางตัน
หลงทางอยู่
ก็ถ้ามึงบอกไม่ตันนะมันก็ไปอีกอ่ะ
อ๋อ
พอเจอหมู่จันปั๊บ
หมู่จันเอาทางนี้ทำไงต่อ
ทอดแหหาปลา
โอ้ย
เป็นเสบียง พอได้ปลาเสร็จปั๊บ
อือฮึ
ทุกคน กลับมาที่เก่า
และหมู่จัน
โอ้
กลับมาด้วยเอาปลามาให้เมียกู
อ๋อ อ๋อ
มึงเป็นทหารมาได้ไงวะ
ตกลง
เออถามจริง
เราออกศึกเพื่อไปหาปลา
ไปหาปลาก่อน
งั้นเรียบร้อยแล้วล่ำลาเมียท่านซะ
เอาละ
ท่านพี่ข้าอยากไปด้วยจริงๆอ่ะ
เจ้าอยู่เหย้าเฝ้าเรือน
ข้าห่วงท่านมากถึงตัวข้าไม่ได้ไปอ่ะ ขอให้ข้ามีอะไรให้ท่านติดไม้ติดมือคิดถึงข้าบ้างได้ไหมเล่า ท่านจะได้คิดถึงข้า
แทนที่เราจะเดินตัวเปล่ากันนะ
เออ
นี่ไม่ต้องไปลบหรอก นี่ถ้ากูเดินหกล้มกูตายเลยเนี่ย
ในการออกรบถ้าเจอนกเขาคู่ ให้จับมาด้วย จะได้คิดถึงข้ากรูจุกรูกรูจุกรู
เออถือไปด้วย
บอกแล้วไงต้องเป็นภาระกู เฮ้ยยังไงของเมียท่านจะถือไปด้วย
ไป
ถือไว้ได้ยังไงได้ จะได้คิดถึงกัน
อะไรเนี่ย
ได้คิดถึงข้า
ไม่เกี่ยวอะไรกับโอ่งอะ
มีน้ำเทน้ำใส่
เอ๊ะเราว่าเราล่วงหน้าไปก่อนดีกว่า
ไปไว้กินกลางทาง
นี่มึงไม่เอากระต๊อบไปให้กูด้วยเนี่ย เอาไปนอนกลางทางเนี่ย
ขอให้ท่านพี่โชคดี สวัสดีมีชัย
โอ้แล้วแม่นางมันจะมืดค่ำแล้วป่านี้
อ๋อ
ทางเดินมันจะไม่สะดวกสบาย
แป๊บเดียวเอง
ไป
ท่านพี่
เนี่ยถ้ากูไม่ตายกูจะกลับมาคุยกับมึงเรื่องโอ่งเนี่ย
โชคดีท่านพี่
นี่ขนาดเมียมึงไม่สวยมึงยังขนาดนี้ นี่ถ้าเมียมึงสวยมึงไม่ออกจากห้องเลยมั้งเนี่ย
อาบน้ำรอเลยนะ
จ้า
ไป
เอาสารส้มแกว่งด้วย
มันนอกอย่างเงี้ยส้มแฝง